สวัสดีปีใหม่ครับ พระคำจากสวนขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมรับฟัง พระคำจากสวนในปีที่ผ่านมานะครับ และวันนี้เป็นวันที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบหก ผมปรารถนาที่จะนำพระคำของพระเจ้า ซึ่งเป็นคำที่ปุโรหิตได้อวยพรชนชาติอิสราเอลขอให้เป็นคำอวยพรสำหรับพี่น้องทุกๆท่านในวันนี้นะครับ ในกันดารวิถีบทที่ หก ข้อ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เป็นคำอวยพรที่อยากจะมอบให้กับทุกๆท่านที่ติดตามพระคำจากสวนเสมอมา และก็เชื่อว่าตลอดปี สองพันยี่สิบหก นี้ ทุกๆท่านก็จะติดตามพระคำจากสวนต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน ดังนั้นคำอวยพรนี้เป็นคำอวยพรที่องค์พระเจ้าได้ผ่านทางปุโรหิตที่พระองค์ได้เจิมตั้งไว้ และคำอวยพรนี้เป็นคำที่จะเกิดผลเป็นจริงในชีวิตชนชาติของพระองค์ และผมก็มั่นใจว่าคำอวยพรในที่นี้ที่ผมได้กล่าวอวยพรทุกๆท่านในวันนี้ ก็จะเป็นคำอวยพรที่เกิดผลเป็นจริงในชีวิตของทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ